สวัสดีจ้าพี่น้องท่านผู้ชม มื้อนี้มาพบกับช่องยายไพศรีแชนแนลคือเก่าเหมือนเดิมเนาะจ้า มื้อนี้ยายไพศรีก็ได้นำข้อมูลแนวทางเลขเด็ดมาให้พี่น้องชมพี่น้องพิจารณาเป็นแนวทางงวดประจำวันที่ 16 เมษายนเนาะจ้าพี่น้องจ้า ก่อนสิไปรับชมรับฟังโค้งสุดท้ายยายไพศรีก็ฝากกดติดตามกดถูกใจกดไลค์กดแชร์ยายไพศรีนำเด้อจ้าพี่น้อง แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งเนาะจ้าเนาะ ยามยายไพศรีลงคลิปใหม่ๆหรือว่าอัปเดตคลิปใหม่ๆพี่น้องก็สิบ่ได้พลาดเบิ่งพลาดชมแนวทางเนาะจ้า พี่น้องมักอาจารย์ใดชื่นชอบอาจารย์ใดหรือว่าจะคอมเมนต์ขอบคุณมาทักทายกับยายไพศรีก็คอมเมนต์มาใต้คลิปข้างล่างได้เนาะจ้า มื้อนี้ก็บ่เว้าหลายยายห้างจ้า ไปสรุปโค้งสุดท้ายให้เบิ่งเนาะจ้า เพิ่นบอกว่าแอดเอ้ยว่าซั่นเอาเลขที่เพิ่นเข้างวดที่แล้วเอามาให้เบิ่งแหน่เด้อจ้าว่าซั่นเอามาให้เบิ่งเอามาเทียบกันให้เบิ่งเลยเนาะจ้าว่าพี่น้องงวดที่แล้วเพิ่นเข้าก็เอางวดนี้มาเทียบให้กันให้เบิ่งจะๆเลยเนาะจ้าพี่น้องเนาะไปเบิ่งแนวทางอาจารย์ท่านแรกไปเลยเนาะจ้าพี่น้อง แนวทางอาจารย์ท่านนี้ว่าซั่นแม่สุรีว่าซั่นจ้าพี่น้องจ้าแม่สุรีว่าซั่นงวดที่แล้วเพิ่นให้วิ่ง1เนาะจ้าเนาะวิ่ง1เพิ่นให้10ออก10เนาะจ้าพี่น้องเนาะมาตามต่อจากงวดนี้แม่สุรีเพิ่นให้มาเนาะจ้าเด่น7ว่าซั่นจ้าพี่น้องจ้า71 72 73 3ตัวเพิ่น721 137กัน77ว่าซั่นจ้าเพิ่นว่าผู้ใดติดตามผลงานของแนวทางของแม่สุรีแคปหน้าจอจวดจาดฟาดบึ้มได้เลยจ้าว่าของแม่สุรีจะเดินต่อเป็นงวดที่2บ่จ้านี่คืองวดที่2ยายไพศรีมาลงให้พี่น้องได้เบิ่งได้ชมเนาะจ้างวดแรกเข้าตรงๆเลยเนาะจ้าพี่น้องเนาะตามต่อเลยเนาะจ้าอันนี้งวดที่แล้วยายไพศรีก็ลงให้เบิ่งจ้ามาตามต่อจ้างวดนี้เลขวิ่งวงในว่าซั่นจ้าเพิ่นว่าเพิ่นถามมายายไพศรีจัดให้จ้างวดที่แล้วเพิ่นบอกว่าเลขวิ่งวงในแลน8ว่าซั่นจากแนวทางของเทพบรรลือเพิ่นเข้าแลนเนาะจ้าพี่น้องแลน8ข้างเทิงเนาะจ้าโตจับเพิ่นมาเข้ามาตามต่อจ้างวดนี้เพิ่นบอกว่าให้บนล่างแลน VIP ว่าซั่น7ว่าซั่นจ้า2ตัวมี27 07 17 37และ97ว่าซั่นจากแนวทางของเทพบรรลือสูตรขั้นเทพเลขวิ่งวงใน VIP พี่น้องจ๋าขอมายายไพศรีจัดให้จ้าต่อไปแล้วจ้านี่แนวทางของอาจารย์บอบ่อแก้วว่าซั่นจ้าพี่น้องอาจารย์บอบ่อแก้วงวดที่แล้วเพิ่นให้18เข้าตรงๆเลยเนาะจ้าพี่น้องเนาะ18ว่าซั่นจัดให้ว่าซั่นจ้าเพิ่นว่างวดนี้มาตามต่อเลยเนาะจ้า 16 เมษาจ้า วิ่งรูด 9 ว่าซั่น เน้นมากๆก็คือ 94 จัด 95 และ 65 3 ตัว 294 ว่าซั่น จากแนวทางของอาจารย์บอ บ่อแก้วเนาะจ้ะ ผู้ใดติดตามผลงานแนวทางของอาจารย์บอ บ่อแก้ว แคปหน้าจอ จวดจาดฟาดบึ้มได้เลยเนาะจ้ะพี่น้องเนาะ ขอมาจัดให้ว่าซั่นจ้ะ เอาแต่อาจารย์ที่เพิ่นเข้ามาให้เบิ่งเด้อว่าซั่น ยายไพศรีก็ไปนั่งค้นหาตั้งบักโดนจ้าพี่น้องจ้า เอามาจวดจาดให้เบิ่งเลยเนาะจ้า ต่อไปเลยจ้า อันนี้แนวทางของเพิ่นงวดที่แล้ว 16 17 18 ตรงๆจ้าพี่น้องจ้า วิ่ง 1 ว่าซั่นจ้าเพิ่นว่า งวดนี้เฮามาตามต่อจ้า เพิ่นให้มาเนาะ วิ่ง 9 เนาะจ้า เพิ่นก็มาจับ 2 3 4 ว่าซั่นจ้า เพิ่นว่า 93 92 93 และ 94 พี่น้องจ้า สามคู่บนจวดจาดฟาดบึ้มเนาะจ้าพี่น้องเนาะ มักกะจัด ขัดกะผ่านเนาะจ้าพี่น้องเนาะ ต่อไปเลยจ้า อันนี้เป็นแนวทางของอาจารย์ยุทธนาพารวยว่าซั่นจ้าพี่น้อง งวดที่แล้วจับข้างเทิงให้ 18 ตรงๆเลยเนาะจ้าพี่น้องเนาะ กะพิจารณาเป็นแนวทาง สามตัวให้ 718 สุยไปแต้มหนึ่งจ้าพี่น้อง มาตามต่อจ้า งวดนี้เด่น 3 ว่าซั่นจ้าพี่น้องจ้า เด่น 3 คู่โต๊ดเพิ่นก็มี 835 587 598 ว่าซั่น สองตัวเทิงเพิ่นก็ 35 37 38 87 ข้างล่างเด่น 2 คู่โต๊ด 27 และ 2 เนาะจ้า ก็ 24 26 27 และ 17 จากแนวทางของอาจารย์ยุทธนาพารวยว่าซั่นเนาะจ้า ต่อไปเลยจ้า อันนี้เป็นแนวทางงวดที่แล้วของแอดรัชนกเนาะจ้า แอดรัชนกเพิ่นบอกว่า เน้นตัวเดียวเลย 518 เกือบถืกสุยเนาะจ้า เพิ่นก็ฟันมา 18 คือกันเนาะจ้า งวดนี้มาตามต่อจ้าพี่น้องจ้า เพิ่นให้มาเนาะ 925 927 985 987 สองตัว 25 27 85 และ 87 เน้นๆ 925 พี่น้องจ้า และ 25 ข้างล่าง 72 82 52 12 และ 02 จากแนวทางรัชนกมีโชค หลักหน่วยเพิ่นเข้าเนาะจ้า งวดที่แล้วหลักหน่วยเพิ่นเน้น 0 งวดนี้หลักหน่วยข้างล่างเน้น 2 งวดที่แล้วหลักหน่วยล่างเน้น 0 งวดนี้เพิ่นเน้น 5 หลักหน่วยข้างเทิงเนาะจ้าพี่น้องเนาะ ให้ 2 5 ยายไพศรีก็ได้ 2 มาหลัก 10 เทิงพี่น้องจ้า จวดจาดฟาดบึ้มลองเบิ่งเนาะจ้าเนาะ ต่อไปเลยจ้า อันนี้เป็นแนวทางเลขศาลเจ้าว่าซั่น งวดที่แล้วให้ 10 เนาะจ้าพี่น้องจ้า งวดนี้จวดจาดฟาดบึ้ม 51 ตัวเดียวแค้นๆว่าซั่น จากแนวทางเลขศาลเจ้า ผู้ใดติดตามแนวทางผลงานเลขศาลเจ้า แคปหน้าจอเป็นแนวทางได้เลยเนาะพี่น้องเนาะ ต่อไปเลยจ้า นี่แนวทางของแอดแมงปอเนาะจ้า เอาแต่อันใดอาจารย์ใดเพิ่นเข้างวดที่แล้ว เอามาร่วมกันให้เบิ่งเลยพี่น้อง งวดที่แล้วเข้า 18 จ้า สองตัวบนล่างให้ 18 เนาะจ้า ออก 18 ข้างเทิงตรงๆเลยเนาะจ้า งวดนี้จัดมาจ้า 529 629 729 51 915 815 206 ว่าซั่น สองตัวเพิ่น มี 29 28 27 19 15 58 59 83 และ 06 ว่าซั่นจ้าพี่น้อง พิจารณาเป็นแนวทางจากแนวทางของแอดแมงปอเนาะจ้า ต่อไปเลยจ้า อันนี้เป็นแนวทางของแอดใบไม้จ้า แอดใบไม้งวดที่แล้วสองโตบนล่างให้ 81 เนาะจ้าพี่น้องเนาะ 81 ให้วิ่ง 8 ข้างเทิงเนาะจ้า เด่น 8 บนเนาะจ้า กับเขาเลขวิ่ง 8 แล้วก็ 81 เนาะจ้าพี่น้องเนาะ ออกตัวกลับเนาะจ้า ออก 18 ตามต่อจ้า งวดนี้เด่น 1 กับ 4 ว่าซั่นจ้า สามตัวบน 042 043 012 013 กัน 041 ว่าซั่น สองตัวบนล่าง 12 13 42 43 กัน 41 ว่าซั่นจ้าพี่น้องจ้า จากแนวทางของแอดใบไม้จ้าพี่น้อง ผู้ใดมักตัวใดก็จวดจาดฟาดบึ้มลองเบิ่งเนาะจ้าพี่น้องจ้า ก็ลองเอาอาจารย์หลายๆอาจารย์มาเทียบกันว่าตัวใดคือกันหลายที่สุดเนาะจ้าเนาะ ต่อไปเลยจ้า อันนี้เป็นแนวทางร้อยบนว่าซั่นจ้า ร้อยบนของแอด 19 งวดที่แล้วให้ 6 เนาะจ้า งวดนี้ให้ 5 ว่าซั่น หลักร้อยข้างเทิงจวดจาดฟาดบึ้ม ลองเอาไปจับสองตัวใส่สองตัวได้เนาะจ้าพี่น้องเนาะ ต่อไปเลยจ้า อันนี้เป็นแนวทางเลขแล่นของเจ้าสัวพันล้านเนาะจ้า งวดที่แล้วเด่นล่างว่าซั่น เข้า 1 เนาะจ้าพี่น้องเนาะจ้า ออก 10 งวดนี้เพิ่นบอกว่า 9 2 5 7 มาตัวใดตัวหนึ่งว่าซั่นจ้า เพิ่นว่าพิจารณาเป็นแนวทางได้จากแนวทางของเด่นล่างเจ้าสัวเนาะจ้า มักตัวใดกะจั่งจวดเนาะจ้าพี่น้องเนาะ ต่อไปเลยจ้า อันนี้เลขติดบนนาคิโนว่าซั่น งวดที่แล้วมาสามตัวเลยเนาะจ้า 618 จ้าพี่น้องจ้า งวดนี้เพิ่นให้มา 4167 มาตัวใดตัวหนึ่งว่าซั่นจ้า หรือมาได้ทั้งสองตัวและสามตัวบนของนาคิโน เลขติดข้างเทิงว่าซั่นจ้าพี่น้องจ้า ต่อไปเลยจ้า อันนี้เป็นแนวทางของเด็กน้อยปั่นจักรยานหรือว่าคนโคราชเนาะจ้ะ งวดที่แล้ว 1 กับ 2 มาตัวว่าซั่น บ่มาบนก็มาล่างพี่น้องจ้า 1 มาทั้งบนทั้งล่างเลยนะจ้าพี่น้องเนาะ งวดนี้เพิ่นบอกว่า 5 กับ 8 ว่าซั่น บ่มาบนก็มาล่างเด้อว่าซั่น จากแนวทางเลขวิ่งคนโคราชหรือว่าเด็กปั่นจักรยานว่าซั่นจ้าพี่น้อง มักตัวใดก็จวดจาดฟาดบึ้มได้เลยเนาะจ้า จัดให้แบบถืกใจเลยเนาะจ้าพี่น้องเนาะ ต่อไปเลยจ้า นี่เป็นแนวทางของแอดแทนว่าซั่น งวดที่แล้วแอดแทนให้บนล่างมา 1 ว่าซั่นจ้าพี่น้อง จัดมา 18 ว่าซั่นเนาะจ้า งวดนี้แอดแทนเพิ่นบอกว่าบนล่าง 5 ว่าซั่นเนาะจ้า 56 57 58 59 และ 50 จากแนวทางของแอดแทนว่าซั่นจ้าพี่น้องจ้า ต่อไปเลยจ้า อันนี้เป็นแนวทาง อันนี้เพิ่นบ่เข้า แต่ว่าเลขเพิ่นเข้าบ่อยมากเนาะจ้า กับเพิ่นฮอกก็หลุดงวดที่แล้วเนาะจ้าเนาะ งวดนี้ให้มา 482 จากแนวทางเลขหลวงพ่อว่าซั่นเนาะจ้าเนาะ ต่อไปเลยจ้า นี่เป็นแนวทางของอินตาเพชรใจแสงว่าซั่น งวดที่แล้วเด่น 1 ว่าซั่น ให้ 81 ออก 18 เนาะจ้าเนาะ งวดนี้เพิ่นบอกว่าเด่น 2 267 257 คู่โต๊ดเทิงกะ 25 26 27 และ 67 ข้างล่างกะเด่น 2 27 28 และ 57 พี่น้องจ้า เพิ่นไปตกกันกับของรัชนกคือ 25 เนาะจ้าพี่น้องเนาะ จากแนวทางอินตาแจ่มเพชรใจแสงว่าซั่นจ้า อินตาเพชรใจแสงเนาะจ้าเนาะ ต่อไปเลยจ้า แอดสตังค์หลักหน่วย เอาตัวนี้ไปเบิ่งเลยเนาะจ้าพี่น้อง วัดใจล่างแอดสตังค์เพิ่นว่าเพิ่นจะบ่ลงให้เนาะจ้า ถ้าเพิ่นลงให้เพิ่นก็จะมาสายๆ แต่ว่าเอาตัวนี้ไปก่อน หลักหน่วยล่างเนาะจ้า มี 7 มี 1 มี 5 และมี 6 เฮาเอาตัวนี้เป็นตัวยืนสี่ตัวจ้า ถ้าเฮามีคู่ใดเด็ดจวดจาดฟาดบึ้มได้เลยเนาะจ้า มาหลักหน่วยล่างของแอดสตางค์ วัดใจล่างสองตัวเพิ่นน่าจะบ่ให้มาเนาะจ้า งวดนี้เพิ่นว่าเพิ่นจะบ่ให้เนาะจ้าพี่น้อง เพราะว่าคนเข้าไปคอมเมนต์ด่าเพิ่นหลายเนาะจ้าพี่น้อง ว่าเพิ่นให้สายเนาะจ้า อันนั้นมันก็เป็นสิทธิ์ของเพิ่นเนาะจ้าพี่น้องเนาะ เฮาก็ว่าบ่ได้เนาะจ้าเนาะ เป็นสูตรของเพิ่น เพิ่นคิดขึ้นมาเองของเพิ่น เพิ่นจะให้เฮาก็ได้ บ่ให้ก็ได้เนาะจ้าพี่น้อง ก็คนก็ไปด่าเพิ่นหลาย เพิ่นก็เลยบ่อยากให้ปานใดเนาะจ้าพี่น้องเนาะ เฮาเอาตัวนี้เป็นแนวทางก่อนก็ได้เนาะจ้า ต่อไปเลยจ้า นี่เป็นแนวทางทิศท่าตะโกว่าซั่น 16 เมษาเนาะจ้า เด่น 7 กับ 5 ว่าซั่น 70 73 72 76 50 52 53 และ 56 จากแนวทางทิศท่าตะโกว่าซั่นเนาะจ้า ต่อไปเลยจ้า นี่เป็นแนวทางของเลขมหาเฮงเนาะจ้า เพิ่นเปลี่ยนแบบนี้มาเป็นนี่งวดที่ 2 เนาะจ้า 82 และ 69 ว่าซั่นจ้าพี่น้อง ก็พิจารณาเป็นแนวทางได้เนาะจ้า ต่อไปเลยจ้า แนวทางซองแดง งวดที่แล้วซองแดงเพิ่นให้วิ่ง 8 เข้าเนาะจ้า แต่ว่าตัวโต๊ดเพิ่นบ่เข้าเนาะจ้า ตัวโต๊ดเข้าอยู่จ้าพี่น้อง 68 เนาะ ตัวโต๊ดเข้า 68 ตามต่อจ้า งวดนี้เพิ่นให้วิ่ง 3 เนาะจ้า 317 328 31 32 37 38 ฟัน 31 ล่างว่าซั่น จากแนวทางของซองแดงเนาะจ้า ต่อไปเลยจ้า อันนี้แนวทางของอาจารย์กรกาฬสินธุ์ งวดที่แล้วฟัน 8 ให้ 81 ออก 18 เนาะจ้า งวดนี้ฟัน 6 บนล่างจ้า 60 64 68 62 67 และ 69 ส่วนมากจะเป็นคู่ 62 กับ 69 มาแฮงเนาะจ้าพี่น้อง ก็พิจารณาเป็นแนวทางได้เนาะจ้า ต่อไปเลยจ้า สายทหารเอาตัวนี้มาเนาะจ้า สายทหารเพิ่นบอกว่าวิ่ง 5 มา 5 ล้าน โจทย์ดีจนเป็นของท่าน มักตัวใดก็จวดจาด แล้วถ้าเพิ่นมาอีกเนาะจ้าพี่น้อง มื้ออื่นก็จะเอาลงให้เบิ่งจากแนวทางสายทหารมื้อสุดท้ายเนาะจ้า ต่อไปเลยจ้า นี่เป็นแนวทางของแอดใบฟ้าเนาะจ้า แอดใบฟ้างวดที่แล้วให้ 816 คู่โต๊ด โต๊ดบนเนาะจ้า แล้วก็คู่โต๊ดก็เป็น 16 และ 18 ตรงๆ เลยเนาะจ้าพี่น้องเนาะ มาตามต่อจ้า งวดนี้เพิ่นให้มาเนาะพี่น้องเนาะ 826 368 369 สองตัว 26 27 28 67 68 และ 69 ยายไพรสีบอกจะอยากจะบอกว่า 26 28 และ 69 นี่มาแฮงจ้าพี่น้องจ้างวดนี้เนาะ ต่อไปเลยจ้า นี่เป็นแนวทางของแอดหนึ่งเนาะจ้าพี่น้อง งวดที่แล้ว 168 186 ชุดนี้เข้าเนาะจ้าพี่น้อง มาตามต่อจ้า งวดนี้ของแอดหนึ่งเพิ่นให้มา 506 เอาแต่ตัวเด่นเพิ่นเนาะจ้า 507 516 606 615 686 ว่าซั่น สองตัวเพิ่นตัวเด่นก็ 06 07 16 15 และ 86 จากแนวทางของแอดหนึ่งว่าซั่นจ้าพี่น้องจ้า ก็ผู้ใดติดตามผลงานของแอดหนึ่ง จวดจาดฟาดบึ้มได้เลยเนาะจ้าเนาะ ต่อไปเลยจ้า อันนี้คู่โต๊ดน้องเฟเนาะจ้าพี่น้อง คู่โต๊ดน้องเฟ เฮาเบิ่งคู่โต๊ดอันนี้ของน้องเฟงวดที่แล้วจ้า ขอโทษหลายๆ คู่โต๊ดน้องเฟ คู่โต๊ดอันนี้งวดที่แล้วเพิ่นให้ 68 เนาะจ้าพี่น้อง เข้าคู่โต๊ด 68 ทางเทิงเนาะจ้า งวดนี้คู่โต๊ดเพิ่นให้มามี 38 30 34 36 37 และ 39 จากแนวทางคู่โต๊ดบน งวดนี้จำลายมือซอยกันจ้าพี่น้อง เพิ่นเข้ามาหลายงวดแล้วเนาะจ้า คู่โต๊ดบนชุดนี้เนาะจ้าเนาะ ต่อไปเลยจ้า อันนี้เป็นแนวทางของอาจารย์รัฐ เกตแก้วสิริ หรือว่าเขยเมืองเหนือเนาะจ้า เด่นล่างเพิ่นงวดที่แล้วกะเข้าเนาะจ้า เข้า 0 เนาะจ้าพี่น้อง 10 เข้า 0 เนาะจ้า งวดนี้มาตามต่อ มี 0 มี 1 มี 2 มี 9 มาได้ทั้งหลักสิบและหลักหน่วยว่าซั่นเนาะจ้าพี่น้องเนาะ ต่อไปเลยจ้า อันนี้รัฐบาลไทยว่าซั่น งวดที่แล้วเพิ่นฟันให้ 10 เข้าเนาะจ้าเนาะ เข้า 10 ของเพิ่นเนาะจ้า มาตามต่อจ้า งวดนี้เพิ่นให้มาเอาแต่โตเน้นๆ เพิ่นเลยเนาะจ้าพี่น้อง โตเน้นๆ เพิ่นคือมี 30 03 34 43 ว่าซั่น ค่ะ เพิ่นเฮ็ดวงกลมได้ก็มี 13 33 สองโตเท่านั้นเนาะจ้า ก็มาจับใส่ 30 03 แล้วก็ 13 31 34 43 เนาะจ้าพี่น้องเนาะ สามตัวบนก็ 913 และ 933 ว่าซั่นจ้าพี่น้อง จากแนวทางเพิ่นก็บ่บอกชื่อเนาะจ้าพี่น้องเนาะ ต่อไปเลยจ้า เฮามาปิดท้ายด้วยกลุ่มเลขเด็ดทั่วสารทิศว่าซั่น งวดที่แล้วให้ฟัน 0 ตัวเดียวข้างล่างว่าซั่นเนาะจ้า งวดนี้เพิ่นบอกว่าฟัน 6 กับ 7 ข้างล่างว่าซั่นจ้าพี่น้องจ้า ก็พิจารณาเป็นแนวทางได้เนาะจ้า ท้ายคลิปนี้ยายไพรสีก็ขอขอบคุณพ่อแม่พี่น้องเนาะจ้า ที่ได้เข้ามารับชมรับฟัง ก็ขอให้สุขภาพแข็งแรง เฮงๆ รวยๆ สู่ผู้สู่คน วาจาใดที่ยายไพรสีเว้าผิด หรือว่ายายไพรสีอ่านตัวเลขผิด หรือเว้าบ่ม่วน ก็ขอโทษขออภัยพ่อแม่พี่น้องหลายๆ เนาะจ้าเนาะ ก็ขอขอบคุณทุกสำนักทุกอาจารย์เนาะจ้า ที่ได้แบ่งปันข้อมูลแนวทางให้ยายไพรสีมาให้พ่อแม่พี่น้องได้เบิ่งได้ชมเป็นแนวทางเนาะจ้า ขอบคุณหลายๆ เด้อจ้า สวัสดีจ้า